สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาแกะกล่อง พอดีมันเพิ่งได้วันนี้ แล้วผมว่าหลายๆคนก็เพิ่งจะได้กันวันนี้เนาะเรื่องอะไร เรื่องสุดท้ายก็คือเธอ Bloom into you นะครับ ผมเคยทำคลิปไปแล้วแหละว่าเรื่องนี้มันมีอะไรบ้าง มันมีกล่อง box set นะที่ราคาสูงเอาเรื่องที่แต่เหมือนกัน เพราะว่ามันหมดแล้วหาไม่ได้แล้ว แล้วก็ค่ายนี้เนี่ย ค่าย Phoenix เนี่ย box set เนี่ยเขามีเยอะนะ ค่ายนี้ box set เยอะ แต่ box set มังงะเนี่ยน้อยมากนะจะบอกว่า box set มังงะที่เป็นกล่องจั่วปังเนี่ยน้อยน้อยเลยอะนะก็จะมีเรื่องนี้แล้วก็หมดไปแล้วหาไม่ได้ ซึ่งทำให้ราคามันแพงนะ ก็จะมีเล่ม1ถึงเล่ม8นะครับ มีตัวนี้แล้วก็มีการ์ดแอบอยู่ในนี้ ผมขี้เกียจแกะไม่ได้แกะแล้วกันนะ อยู่ในนี้อ่ะหนึ่งอันเดี๋ยวผมใส่ไว้ตรงกลางหนึ่งอันมีแล้วก็มีอันนี้นะครับ เป็น back set นะฮะในนี้ก็จะมีเนี่ยมีหนังสือเล่มหนึ่งสองเป็นออกมาชุดแรกนะ ออกมาก่อน box set ก็มีหนึ่งเล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามมีชิกิมีถุงผ้าลายสวยๆ เราเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ไปหาดูในคลิปเก่าผมได้นะก็มีสองอันนี้ แล้วอยู่ๆมันก็ออกมา อันนี้ออกมา ตอนแรกผมก็บอกเอ้ยผมไม่ซื้ออ่ะคือ เราไม่ใช่สาย มันเดี๋ยวนี้มันเรียกว่าอะไรวะ มันเรียกว่าหนังสือรวมภาพสุดท้ายก็คือเธอ ก็เป็น photobook ปะภาพเขาเรียกว่าอะไรอะมันมีศัพท์ของมัน ไม่รู้ ไม่รู้Art book art book ใช่ปะ art book โอเค ก็มันมี art book ตัวนี้มา complete set นะ ก็เฮ้ยตอนแรกเราก็ปฏิเสธว่าเราจะไม่ซื้อเพราะเราไม่ใช่สาย art book อะเราก็ปฏิเสธว่าเราจะไม่ซื้ออยู่นานนานนานจนน้องน้องแอร์มั้งทัก เฮ้ย แอดเก็บทุกอย่างของเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอ ไม่ น้องไม่น่าทักมาเลย คือผมว่าไม่แกไม่ซื้ออยู่แล้ว ไม่น่าทักมาแล้วพูดแบบนั้นเลย ก็แบบเฮ้ย ก็ยังตอนนั้นก็ยังปากแข็งปฏิเสธไปนะ ตอนนั้นก็ยังปากแข็งบอกเอ้ยไม่เอาไม่ art book ว่ะไม่อยากเริ่ม พอวางสายเสร็จก็มือกดสั่งเอง บ้าชิบเป่ง กดซื้อมาเฉยเลย งั้นเราก็เดี๋ยวมาแกะกันว่ามันได้อะไรกันบ้างแล้วกันเนาะ ก็ไหนๆมีแล้วก็ให้ครบไปเลยอะไรเงี้ย ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่า ตอนแรกก็บอกไม่ซื้อ แล้วอยู่ๆก็ไปซื้อมา อ่ะลองดู ในกล่องว่าเป็นอย่างเงี้ยกล่องแพ็คมาดีนะครับแพ็คมาดี มันเขียนว่า complete set หนังสือรวมภาพสุดท้ายก็คือเธอค่าย Phoenix Art Book นะ เราก็จะแกะกันตรงนี้แหละ ผมยังไม่รู้เลยว่ามันจะมีอะไรมาบ้างจำไม่ได้แล้วด้วย เพราะนี่มันเป็น pre-order ที่นานแล้วเหมือนกันอะ มีคัตเตอร์นี่ไม่ค่อยดีเลยว่ะผมกลัวบาดตัวเองจริงๆ นะเราก็มา <coughs> แกะกล่องเอง แกะกล่องนี่ไป โอเค เดี๋ยวผมเก็บนี่ไว้ก่อน ไอตัวแท็กนี่อาจจะได้ใช้เดี๋ยวลองดู วันนี้ผมกลับมาถึงบ้านจากต่างจังหวัดถ่ายรูปลงในเพจให้เพื่อนๆดูแล้ว มันเป็นกองเลยว่ะกล่องมาเป็นกองเลยคือตอนแรกกะว่าจะลงเลย คือกลัวเมียเห็นใช่ไหมเราก็กลับมาถึงบ้านปุ๊บเรารู้แล้วมันมีกอง กล่องต่างๆที่เราสั่งแอบสั่งมา <laughs> แล้วเราก็ว่าเราจะรีบวิ่งเข้ามาบ้านก่อนเราจะบอกว่าเราปวดฉี่เลยแล้วเราก็จะวิ่งเข้ามาโกย กล่องของที่เราซื้อมาเอาไปแอบชั้นสองก่อนแต่โนไม่ทันว่ะ ก็สรุป คือคุณภรรเมีย เดินเข้าบ้านก่อน <laughs> เรียบร้อย กล่องอะไรเต็มบ้านมาเลย <laughs> โดนเนี่ย ไม่รอดครับสรุปไม่รอด แผนพังจะเข้ามาก่อนแอบของก่อนไม่ทัน ไม่รู้ละสวยแล้วล่ะ สวยแล้วโอเคแค่นี้ก็ดูสวยแล้วนั่นเนี่ยเดี๋ยวเราดูกันว่ามันมีอะไรนะครับเหลืออีกชั้นเดียวเพื่อนๆ โอ้โห ผมเสียเวลาบ้านไป4 นาที คลิปยาวอีกแล้วเกรงใจทุกคน แต่คงไม่มีใครดูจนจบอยู่แล้ว <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอดู เราจะแกะให้ ใครรำคาญก็ สกิปไปนะเพื่อนๆผม edit วิดีโอไม่เป็นการกดอัดนี่คือแบบ การกดอัดวิดีโอกับการอัปโหลดขึ้น YouTube ได้นี่ก็คือแบบ สุดๆของความสามารถ คนแก่ๆของผมแล้วล่ะ ห่อที่สอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะ ค่ายนี้หลังๆนี่มันชัก แพงอ่ะผมว่ามันชักแพง หุยหอมอ่ะ เฮ้ยเขา ทำไมมีกลิ่นหอมไม่รู้นะ เขาจงใจป่ะเนี่ย สองถุง ห่อ bubble มาสองอันแน่นหนากล่องกระดาษกำลังพอดีกล่องที่เขาให้มาคือกล่องนี้ นี่ ซึ่งโอเคเลยนะคือลงทุน อันนี้ถือว่าแพ็คดีนะครับ และมีอะไรบ้าง อ๋อมี clear card โอ้ยอันนี้แพงแน่นอน clear card อย่างเงี้ยราคา clear card เนี่ยเราเคย ผมบอกแล้วนะ ส่วนใหญ่มันจะแบบ clear card พวกเนี้ยมันจะขายประมาณ70-80 บาทเลยนะ บางอันเป็น100กว่าบาทอะ clear card อันนี้นี่แพงแน่นอน เพราะว่ามันต้องมากับชุดนี้ อุ้ย เอา clear card clear card กับพวงกุญแจครับเพื่อนๆพวงกุญแจ ต้องแกะให้ดูไหมเนี่ย หรือไม่แกะได้ไหมไม่แกะแล้วจะเก็บยังไงวะ เดี๋ยว เรามีถุงกุญแจ คือผมไม่ชอบแกะอะไร ผมชอบเก็บของเป็นมือหนึ่ง แต่ว่า แกะยากแกะไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมมี พอดีเรามีของแถม ถุงแถม ถุงของแถมที่เป็นกุญแจ พวงกุญแจสุดท้ายก็คือเธอ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆหลายๆคนใครเคยดูหรือยังหรือไม่เคยดู ผมเองเนี่ยเพิ่งเอาจริงเพิ่ง รู้ว่ามันดัง แต่ก็เพิ่งเคยมาดูไม่นานนะ เพิ่งมาดูจบไม่นาน เรื่องนี้เนี่ย อย่างที่หลายคนทราบกันคือมันเป็น การ์ตูนสายยูรินะครับ ใช่ไหม การ์ตูนสายยูริซึ่งพอดูแล้วก็เข้าใจว่าทำไมมันเป็น การ์ตูนที่ดัง คือดูแล้วปุ๊บเออว่ะมันดีจริงเว้ย เดี๋ยวเราทำตรงนี้ เดี๋ยวเราใส่นี่นะ ซอง ผมเคยบอกขนาดไปแล้วนะ ซองสำหรับใส่ clear card 2.25 นะครับ 2.25 คูณ อะไรวะ ผมจำไม่ได้ anyway จำไม่ได้ มันทัดมี เดี๋ยวเพื่อนๆมีคำถามแล้วเราไม่จบ 2.25 คูณ 2.75 โอเค ก็เนี่ยคือ 2 ความกว้างเนี่ย 2.25 นิ้ว คูณด้วยความสูง 1 2 3 3.5 นิ้วนะครับก็จะใส่พอดีเป๊ะ อย่างนั้นเราใส่ก่อนเลยเพื่อความ ปลอดภัยของการ์ดเรา อย่างนี้ผมก็จะใส่เข้าสมุดการ์ดเก็บได้เนาะสวยงามหนึ่งอัน เราดูไปแล้วเรามีพวงกุญแจที่ได้มา เรามี clear card ที่ได้มานะครับ เรามีอีนี่อะไรวะ acrylic standee acrylic standee นี่น่ามันแพงกี่บาทวะเนี่ย เดี๋ยว ผมซื้อไปเท่าไหร่ 2,535 บาท กดซื้อเข้าไปได้ไงเนี่ย ไม่รู้จ่ายจริงเท่าไหร่นะ น่าจะถูกกว่านี้หน่อยนึงนะ เฮ้ย ซื้อไป 2,000 กว่าบาทเลยเหรอวะ เฮ้ยทำไม art book มันแพงเนี่ย เอาต่อต่อ เฮ้ยมันแพงเนี่ยซื้อไปได้ไงวะ อีกอันหนึ่งคืออะไรเดี๋ยวลองดู อ๋อ ก็ another acrylic โอ้โหพี่ acrylic ท่วมบ้านเลย แผ่นอะคริลิกมีไอขาตั้งเนาะจิ้มจิ้มสองข้าง จิ้มจิ้มสองข้างแล้วก็วาง เนาะ เออ ก็ โอเค เฮ้ยแต่มันแพงแล้วเปล่าวะ 2,000 กว่าบาทเลย อ่ะแผ่นกล่องใส่อะคริลิกเนาะแล้วก็ หนังสือ art book อันนี้ art book ใส่มาใน box set อีกทีนะครับ ไม่ใช่ box set อะเพื่อนๆเรียกว่าอะไร กล่อง ใส่ โอ้โห มันทำดีเว้ย โอเค ไม่น่า ข้างนอกเนี่ยเป็นแบบเหมือนกับทิศนะ เป็นทิศหรือนาฬิกา เป็นโรมันนะครับ ดูดีๆ ชัดๆสวย หนังสือรวมภาพวาดสุดท้ายก็คือเธอ Astrolab Neo Nagatani นานาภาพประกอบอันเจิดจรัสแห่งเรา เหล่านี้คือแผนที่นำทางสู่ประกายแสงแห่งดวงดาว เออโอ้ นะคือหนังสือของเนี่ยหนังสือฟินิกเนี่ย ใส่อยู่ในกรอบเหมือนกับแฟ้ม พลาสติกเพื่อนๆ เออ มันโคตรเทพเลยว่ะ ดีสวย แล้วตรงกลางก็เป็น สวยว่ะ สวย คือผมเออ มันเป็นเข็ม มันเป็นนาฬิกาเป็นทิศนะเนาะ Astrolab อะไรอะรวมภาพประกอบกว่า 200 ภาพ ซึ่งส่องประกายดังดวงดาวดารา ความเป็นนิโอะนั่นเนี่ยสุดท้ายก็คือเธออยู่ในนี้ทั้งหมดทั้งสิ้น ภาพประกอบสีสีนะ มีอะไรบ้างก็รวมภาพประกอบจากเรื่องสุดท้ายก็คือเธอ ทั้งจากในมังงะและแอนิเมชันรวมไปถึงทีม ผลงานภาพตามอีเวนต์ต่างๆ โปรเจกต์ในนิตยสารหรือสิ่งพิมพ์ต่างๆ ภาพประกอบสีขาวดำ ภาพประกอบที่ลงในอินเทอร์เน็ต รวมผลงานล้ำค่าอย่างภาพเปิดตอนของมังงะแบบเต็ม รวมถึงภาพประกอบ นี่บทความเบื้องหลัง คอมเมนต์แต่ง คอมเมนต์จากผู้เขียน and more นะ เปิดเผยขั้นตอนการวาดภาพการประกอบ โอเค โอเค get ละมันเป็น art book ที่รวบรวม ตั้งแต่ต้นจนจบของทุกอย่างต่างต่างๆ นานาของเรื่องนี้เลยเนาะมีโอ้โห ไม่จบไม่จบมีอะไรวะ นี่อะไรอะ ผมนึกว่าเป็นกระดาษรองเฉยแต่ไม่ใช่โกดันชะมีป้ายของโกดันชะ อันนี้คือถุงนะครับ เป็นถุงสำหรับ ใส่อะไรวะ ใส่นี่ไม่ได้นะ เป็นถุงกระดาษอะเพื่อนๆ ถุงกระดาษ เปิดออกมา ใส่เล่มนี้ได้ไหม ใส่ ใส่ได้ครับ โอเค ใส่ได้เพื่อนๆดูขนาดนะ นี่เพื่อนๆดูขนาด ใส่ได้ ใส่ได้ นี่แล้วข้างล่างก็จะเป็นกล่องขนาดตูดมัน แปลว่าเปิดออกมา ใส่อีนี่ได้พอดีเลย นี่นะครับ ถ้าแกะนะ ถ้าเปิดแกะ จะใส่เจ้าตัว art book นี้ได้พอดีเป๊ะเลยครับทำออกมาเพื่อจะใส่เจ้าการ์ด book art book เล่มนี้โดยเฉพาะเป็นถุงกระดาษ เงาวับวับ โอเค นี่คืออ่ะสรุปคือทั้งหมดละ การแกะกล่องอันนี้ผมขออนุญาตไม่แกะแล้วกันนะ เพราะผม ไม่ได้อยาก ดูขนาดนั้นอะ แต่สันนี่คือสันนี่ข้างหนึ่งเพื่อนๆเห็นไหมสันข้างหนึ่งเป็นสันกระดาษหนังสือ สันอีกข้างหนึ่งเป็นสันแฟ้มพลาสติกสำหรับสวมเล่มนะครับ โอเค ก็ครบนะสุด ชุด complete set art book ของเรื่องสุดท้ายก็คือเธอ สำหรับเพื่อนที่ยังไม่เคยดูจะ แนะนำยังไงให้ดูดีวะ มันไม่ใช่เรื่องนี้ที่มันดังแล้วมันออกมากระแสตอบรับที่ดีขนาดนี้ราคาที่ดีขนาดนี้เนี่ยคือมันไม่ใช่ในการ์ตูนยูริทั่วไปอะเพื่อนๆ คือยังไงเดีย มันเป็นการ์ตูนที่ ถ้าเอาในแง่เมะแล้วกันในแง่แอนิเมชันแล้วกันที่ผมดูผมไม่เคยอ่านนะ คือมันเป็นการ์ตูนที่มันไม่จบอะคือมันไม่พอจบสุดแล้วมันไม่สุดที่การ์ตูนอะเพื่อนๆมัน จบแล้วปุ๊บมันให้คุณไปคิดตอนจบเอาเอง นะ คือแน่นอนความรักนะมันเป็นเกี่ยวกับความรักความรักความหลงซึ่ง แน่นอนความรักมันสวยงาม ซึ่งโอเคความรักผู้หญิงผู้หญิงก็ยิ่งสวยงามผมก็ไม่มีอะไร against it ก็ยิ่งสวยงาม แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นเกี่ยวกับความรักที่ ฝ่ายหนึ่ง หลงรัก อีกฝ่ายหนึ่ง เพราะเขา คือยังไงอ่ะอย่างตัวละครตัวหลักอย่างเงี้ย ตัวนางเอกก็ไอ้พระเอกก็จะ <laughs> นางเอกหรือพระเอกดีวะ <laughs> โอเค ตัวเอกตัวหนึ่งแล้วกันก็บอกว่าเฮ้ยยังไงอ่ะเขาไม่เคยรู้สึก ถึงใจไม่เคยเต้นเลย ความรักไม่เคยเกิดเลยกับใครโดนคนบอกรักตลอดเวลาเพราะเขาเก่งเขาดังเขาสวยเขาฮอตนึกออกไหมแต่แบบเฮ้ยไม่เคยหัวใจเต้นตุบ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 ให้กับใครเลยอ่ะ นะแต่พอเจอคนนี้ปุ๊บเนี่ย เจอนางเอกปุ๊บเนี่ยเฮ้ย นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เขาแบบรู้สึกถึงเขาอ๋อนี่เหรอคือความรัก นะที่เป็นที่สองตัวนี้มาเจอกันเพราะอะไรเพราะอีกคนนึงเนี่ย คล้ายๆกัน คล้ายๆกันรู้สึกคล้าย ๆ กันแต่ แต่เขาไม่รู้ ยิ่งรู้น้อยกว่าอีตัว อีกคนหนึ่งอีกว่าความรักคืออะไรเขาอย่างนี้คือความรักใช่หรือเปล่า ไม่รู้ดังนั้นต่างคนต่างไม่รู้เพราะอะไรเพราะนี่เขายังเป็นเด็กอยู่นะครับนะเป็นนักเรียนเนาะใน ถ้าในญี่ปุ่นก็เป็น high school ป่ะ high school คนหนึ่งเป็นรุ่นพี่คนหนึ่งเป็นรุ่นน้องก็คือสรุปคือเฮ้ยมันเป็นความรักที่ ไม่ conventional มันเป็นความรักที่ ไม่ จับต้องยังไม่ได้ว่านี่มันใช่หรือเปล่านะครับดังนั้นเรื่องเนื้อเรื่องก็ดำเนิน ไปแล้วก็เป็นการค้นพบตัวเองของตัวละครทั้งคู่แล้วสุดท้าย ที่ผมชอบที่สุดคือ สุดท้ายมันให้ คุณไป ผมอย่างนี้ถือว่า spoil ป่ะวะ ไม่รู้ขออภัยใครฟังเลย spoil ป่ะวะเดี๋ยวผม คิดยังไงดีไม่แล้ว <laughs> ขออภัยแล้วมาถึงตรงนี้แล้วผมก็พร่ำเธอสรุปคือ มันสวยงามที่ว่า เรื่องจะเป็นยังไงเนี่ย มันให้คุณไป คิดและตัดสินใจเอง ซึ่งผมชอบมันไม่ยัดเยียดให้คุณว่าเฮ้ย นี่นะ จบนะมันต้องเป็นจบแบบนี้นี่คือความ happy ending อย่างนี้นะ ไม่ใช่นะคุณไปคิดเองไปจินตนาการเอาเองว่าจากนี้จะเป็นยังไง นะก็เป็นเรื่องที่สวยงามเรื่องหนึ่งนะครับก็โอเคจบแค่นี้ขอบคุณครับหนังสือรวมภาพวาดสุดท้ายก็คือเธอจาก Astrolab ขอบคุณครับ